สวัสดีค่ะ วันนี้ทักทายกัน ตอนเช้านะคะ มื้อนี้ทักทายกันตอนเช้าเนาะค่ะ วันนี้วันที่ 10 สิงหา 2567 <coughs> มื้อนี้ก็มีแนวทางดีๆมาฝากอีกเนาะค่ะเนาะเป็นเลข ของท่านนายกจุดประทัดเนาะค่ะเพื่อผู้ใดพลาดคลิปนี้ เพื่อผู้ใดพลาดคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเห็นเขาลงนะคะก็เลยเอามาลงนำดีกว่าเพื่อทุกคนอาจจะบ่ได้เห็นที่ว่าเขาลงกันเนาะค่ะเขาลงกันในโซเชียลเนาะ เป็นเลขที่นายกไปจุดประทัดอยู่ใต้เนาะค่ะ เดี๋ยวจะเอามานำเสนอก่อนอื่นนะคะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆเนาะค่ะเนาะเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆ ขอเว้าหลายหน่อยนึงนะเด้อค่ะเพราะว่า กฎชุมชนเนาะค่ะกฎชุมชนของช่องเพิ่นให้8นาที8นาทีเนาะค่ะเนาะก็เลยขอเว้าให้ถึง8นาทีหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะถ้าผู้ใดสนใจตัวเลขเนาะค่ะเข้าไปเบิ่งได้จากคลิปต่างๆที่ให้มาเนาะค่ะเนาะ จากคลิปต่างๆที่ให้มาเนาะค่ะคลิปที่แล้วกะ คลิปที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็ลงไปแล้วนะคะเป็นเลขคำนวณของเพื่อนอาจารย์เองเนาะค่ะมา ลงครั้งแรกและขึ้นเวทีครั้งแรกเนาะค่ะ วันแน่นะครั้งแรกอาจจะเข่าก็ได้เนาะค่ะเนาะ มือวานนี่บ่ลงหวยเพื่อนบ้านเด้อค่ะเพราะว่าลงไป สำหรับอาจารย์แอลว่าลงไปแล้วมันบ่เข่าก็บ่อยากลงให้พี่น้องมาเบิ่งเสียเวลาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าผู้ใดมากระจัดผู้ใดขัดกระพานสำหรับอาจารย์แอลมองแบบนี้เนาะค่ะถ้าเรามีบุญสัมพันธ์กัน เราจะได้ดูคลิปกัน ถ้าเรามีบุญสัมพันธ์กันไม่ว่าเราจะพูดเยอะหรือ พูดแบบไหนทุกคนจะรู้สึกดี ทุกคนจะรู้สึกดีว่าอุ้ยคือเว้ามวนแท้อย่างประมาณนี้เนี่ยค่ะนั่นน่ะถ้าเรามีบุญสัมพันธ์กันที่เป็นแบบนั้นเนาะค่ะทุกอย่างล้วนแล้วมีบุญสัมพันธ์กันถึงได้มาเจอกันทุกอย่างล้วนแล้วมีบุญสัมพันธ์กันถึงได้วิธีแก้ไขไปเนาะค่ะ มื้อนี้กะสิเว้าเรื่อง4ตัวท้ายบัตรประชาชนที่มีเลข5 4ตัวท้ายบัตรประชาชนที่มีเลข5เนาะค่ะเนาะที่มีเลข5นะคะ4ตัวท้ายเลยเด้ค่ะไม่ใช่เลขท้ายนะไม่ใช่เลขท้ายบัตรประชาชนแต่เป็น4ตัวท้าย4ตัวท้ายค่ะ นับไปเลยนะคะ1 2 3 4เนี่ยค่ะ4ตัวท้าย นะคะ เมื่อวานนี้พูดของ เมื่อของวันที่ 9วันที่9พูดของตัวเลขวาจาด้วยค่ะใครอยากรู้ของเลข4เข้าไปดูคลิปนะคะเข้าไปดูคลิปที่ลงไว้ของวันที่ นั่นไง <laughs> ไอ้เจ้าตัวดื้อ ไอ้ไม่ <laughs> ไอตัวดื้อไอตัวดื้อของบ้านนะคะเสียงดังหน่อยนึงนะคะเสียงดังหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะ ฟังนะคะ คนที่มี เลข5คนที่มีเลข5เนาะค่ะเนาะ คนที่มีเลข5นะคะมีเทพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง มีผู้ใหญ่ให้ความเมตตาไม่ว่าจะเจรจาคิดการสิ่งใดผู้ใหญ่จะให้ความเมตตาและสิ่งที่คิดสิ่งที่รอจะสำเร็จนะคะ ตัวนี้นะคะให้ไปแก้ไขที่ไปทำบุญลงศพนะคะและหมั่นทำบุญอย่าทิ้งบุญนะคะเพราะว่าเรามีเทพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองใครที่มีตัวนี้ถามว่าดีกว่าเปอร์เซ็นต์คนอื่นไหมก็ดีนะ เพราะว่าเลข5เป็นเลขที่ดีนะคะเป็นเลข ถ้าเรามองจาก89เนี่ยค่ะก็ดี89ก็ดีนะแต่ฟังไปเรื่อยๆนะคะอาจารย์จะพูดถึงจนไปถึงเลข0นะอาจารย์พูดตั้งแต่เลข1เลข2เลข3เลข4และวันนี้เป็นของเลข5นะคะวันนี้เป็นของเลข5นะคะ วันนี้เป็นของเลข5มีเทพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมีผู้ใหญ่ให้ความเมตตานะคะ ถ้าเราบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บูชาตามพระประจำวันเกิดได้เลยเราเกิดวันอะไรนะคะเราเกิดวันอะไรจันทร์อังคารพุธศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็เอาได้เลยเด้อค่ะเด้อเขาเกิดวันหยังเขาก็เอาวันนั้นเนาะค่ะเนาะ แต่สำหรับตัวอาจารย์เองอาจารย์มีเลข5นะคะอาจารย์ก็จะมีเสด็จพ่อพระปิยมหาราชมีองค์พระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จมีแม่อุมาเทวี เทพเจ้าแห่งความรักนะคะอาจารย์ก็จะบูชาเทพ แล้วก็บูชาองค์พระอาจารย์ก็จะบูชาองค์หลวงพ่อโสธรเป็นพระประธาน แล้วก็อาจารย์เกิดวันพุธนะคะอาจารย์ก็จะมีองค์หลวงพ่อโสธรเป็นปางสีเขียวของอาจารย์จะเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ มีเทพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมีผู้ใหญ่ให้ความเมตตาไม่ว่าจะเจรจาคิดการสิ่งใดผู้ใหญ่จะเปิดทางให้นะคะ ผู้ใหญ่จะเปิดทางให้ทำบุญนะคะให้ไปทำบุญเกี่ยวกับทำบุญลงศพนะทำบุญลงศพหรือปล่อยปลาปล่อยชีวิตอีกหนึ่งชีวิตอย่างนี้นะคะของอาจารย์นะจะมีเคล็ดลับดีๆนะคะใครไม่เคยถูกหวยเลย ซื้อหวยก็ไม่ถูกนะคะเฉียดแล้วเฉียดหน้าเฉียดหลังไม่เคยถูกเลยลองเอาเคล็ดลับนี้ไปนะคะคือ ไปทำบุญลงศพหรือไปปล่อยปลานะคะทำบุญลงศพ9บาท10บาท20บาทได้หมดเลยไปปล่อยปลาอีกหนึ่งชีวิตนะคะปล่อยปลาที่ไหนปล่อยปลาหน้าเขียง ปล่อยปลาหน้าเขียงนะคะปลาหน้าเขียงคือปลาอะไรก็ปลาที่อยู่ในตลาดที่เขากำลังจะโดนเขาเอาไปกินแบบนี้นะคะให้ไปปล่อยปลาแบบนั้นได้เลยนะคะ มาค่ะเราจะมาพูดเรื่องตัวเลขนะคะก่อนอื่นใครที่เข้ามาแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอาจารย์แอ๋วเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆเนาะค่ะเนาะเพื่อจะไม่พลาดเคล็ดลับดีๆตัวเลขดีๆมีนะคะตัวเลขวันนี้เป็นตัวเลขของนายกที่ไปจุดประทัดเนาะค่ะนายกไปจุดประทัดที่ ที่ใต้เนาะค่ะเนาะที่ภูเก็ตนะที่ภูเก็ตพอดีเห็นเขาลงในโซเชียลกลัวทุกคนพลาดนะคะกลัวทุกคนพลาดก็เลยอยากจะเอามานำเสนอเนาะค่ะอยากเอาตัวเลขนำเสนอเพราะมันเป็นตัวเลขที่งามเนาะค่ะเนาะ เลข3ตัวนะคะเป็น829เลข3ตัวคือ829จะเสียงน้องหมาเฮานิดนึงเนาะค่ะพอดีน่าจะมีคนมาในบ้านเนาะค่ะน่าจะมีคนมารอดูดวงหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เลข3ตัว829นะคะและเลขอีกตัวหนึ่งนะคะ3ตัว829 2ตัวคือ87อาจารย์ตัดให้ด้วยนะคะอาจารย์ตัดให้ที่82 89และ29เป็นเลขดังเด้อค่ะเด้อเป็นเลขดังนะเนี่ย2992นี่เป็นเลขดังเนาะค่ะเป็นอายุพระพันปีของเรานะคะเป็นอายุพระพันปีของเรา มีสิทธิ์มานะมีโอกาสมานะเนี่ยอาจารย์ดูแล้วเนี่ยตัวเลขมีโอกาสมา82ก็ ของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10เรา เป็นวันเกิดของท่าน2992ก็เป็นของพระพันปีเราคืออายุของท่านนะคะ ลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อลองดูนะคะเป็นเพียงแค่แนวทางนะ ผู้ใดบ่มักกะผ่านเนาะค่ะผู้ใดบ่มักกะผ่านเนาะค่ะเนาะ แต่ใครชอบก็จัดนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะยกให้ดูนะคะ ดูได้เลยนะคะเป็นเลขประทัดของ เป็นเลขประทัดเนาะค่ะเนาะเป็นเลขประทัดของ นายกเฮาเนาะค่ะแคปหน้าจอนะคะแคปได้เลยค่ะแคปหน้าจอนะคะ ก่อนจบคลิปนี้ก็ขออวยพรให้ ทุกคนที่เข้ามาอยู่ในไลฟ์ทุกคนที่เข้ามาอยู่ในคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอให้ทุกคนนะคะ FC ทุกท่านพ่อใหญ่แม่ใหญ่ที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีโชคดีสิ่งที่คิดสิ่งที่รอสำเร็จสำเร็จสวัสดีค่ะ